สวัสดีครับผมวันนี้ก็จะมาสอนลง Reshade กันนะครับผม ขั้นแรกนะครับให้เราไปโหลด Reshade มาก่อนนะครับ โหลดเสร็จนะครับผมก็ทำการกดติดตั้งเลยนะครับ กดไปที่ Browse นะครับ แล้วหาไฟล์เกมที่ของ GTA เราอยู่นะผมก็ สามารถเข้าไปได้ที่ Steam แล้วไปที่ คำว่าเปิดหาไฟล์นะครับผม นะครับเราก๊อปข้างบนมานะครับ Ctrl C นะครับผมก๊อปมาเพื่อเอาไปใส่ใน ที่เราจะค้นหาเมื่อกี้นะครับนี่ครับ กด Ctrl V นะครับแล้วเลือกที่ GTA 5 แล้วกด โอเคเลยครับ นะครับกดทำตามเลยนะครับก็กดข้างบน2ทีนะครับผม กดนี้ครับ แล้วรอสักครู่นะครับ โปรแกรมจะทำการดาวน์โหลดนะครับ ก็ขั้นตอนนี้จะใช้ระยะเวลาแป๊บหนึ่งนะครับผม เมื่อเสร็จแล้วนะครับให้เรากด finish ไปได้เลยนะครับ จากนั้นนะครับให้เราเข้าไปที่ไฟล์ gtav นะครับผมไม่ใช่ FiveM นะครับ gtav นะครับทำการเปิดหาไฟล์ครับ พอเปิดหาไฟล์แล้วผมให้เรา ก๊อปคำว่า reshade ครับแล้วก็ dxgi นะครับผม แล้วก็คำว่า reshade นะครับแล้วก็ reshade อีกตัวหนึ่งนะครับผมประมาณนี้นะครับ ทำตามในคลิปได้เลยนะครับผม ทำการกด copy มาเลยนะครับ นี่ครับทำการกด Ctrl C หรือกด Copy ก็ได้นะครับ จากนั้นนะครับให้เรากดที่ขวาที่ FiveM Property นะครับแล้วก็ Open File Location นะครับไปที่หอยทากนะครับ ปึ๊บแล้วก็ไปที่ครับคำนี้นะครับผมก็อ่านไม่ออกเหมือนกันครับแล้วก็กด วางไว้เลยนะครับแค่นี้ครับ ง่ายใช่ไหมครับแค่นี้เสร็จแล้วครับเดี๋ยวเราไปทำการเข้า FiveM ดูเลยนะครับ บางคนที่ไม่เคยลงนะครับ มันอาจจะโหลดนานนิดนึงนะครับแต่ผมแบบว่า เคยลงไว้แล้วไม่รู้เกี่ยวหรือเปล่ามันจะ ทำให้ โหลดไวนิดนึงนะครับ เนี่ยครับผมพอเราโหลดเสร็จนะครับ กด Home นะครับ นี่ครับติดแล้วครับ ง่ายมากครับผม สามารถปรับแต่งอะไรได้เต็มที่เลยครับผม นี่ครับ สามารถนำ Reshade มาลงได้เลยนะครับผม ก็สำหรับคนที่ไม่ติดนะครับนี่ครับให้เรากด F8 แล้วก็ Open Log นะครับผม แล้วกด Ctrl F นะครับนี่ครับ แล้วพิมพ์ตามนี้ครับ อันนี้ คือผมหาไม่เจอนะครับ แต่ไปก๊อปคำนี้นะครับผม แต่ไปก๊อปคำว่า ADD นี่มานะครับ เนี่ยมันจะอยู่ในนี้นะครับ กดปุ๊บมันจะค้นหาแล้วจะเจอครับ แล้วเอามาใส่ในไฟล์ Citizen ของ FiveM นะครับ ให้เราไปที่หอยทากนะครับผมแล้ว นี่ครับ Citizen FX นะครับ แล้วมาวางได้เลยนะครับ แค่นี้ครับ มันจะติดได้เลยนะครับ แต่ของผมทำไม่ได้นะครับ ไม่รู้เป็นอะไรเหมือนกัน เรียบร้อยครับผม เสร็จแล้วนะครับ นี่ครับ สามารถกด Fix UI ได้นะครับผม ไม่หายนะครับ ทำให้ UI แบบไม่หน่วงนะครับผม ก็อันนี้สำหรับวิธีลงนะครับผม ให้ไปที่ Open File Location เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ไปที่หอยทากนะครับผม แล้วก็นี่ครับทำตามนี้ครับ แล้วก็เลือก Reshade ที่เราจะลงนะครับของผมใช้เป็นของผมเองนะครับ จริงๆก็เป็นของคนอื่นนะครับ แล้วผมก็ไปเปลี่ยนชื่อเอา ง่ายๆสั้นๆได้ใจความนะครับ ก็ทำการเข้าเฟรมนะครับ แล้วก็กด Home นี่ครับ แล้วก็เลือกไปที่ Reshade ของเรานะครับ เรียบร้อยผมติด สามารถปรับแต่งอะไรได้เต็มที่เลยนะครับ ใครอยากหาทำ Reshade เองเพื่อเอาไปขายก็ทำได้เหมือนกันนะครับ ก็อันนี้สำหรับเป็นวิธีของการเปิดปิดนะครับ นี่ครับ ตรงนี้ครับ อันที่3นะครับ สามารถแบบว่าตั้งปุ่มได้นะครับ แต่ผมจะตั้งเป็นตัวลบนะครับ เพราะผมถนัดปุ่มนี้ สามารถเปิดปิดแบบว่า Reshade ได้ครับ มันเอาไว้แก้สำหรับแบบว่าเวลาตาจอดำ เดี๋ยวข้างหน้านะครับ ผมจะมาสอนวิธีแก้นะครับผม อย่าเวอร์ไงไม่ให้จอดำครับ ส่วนนี้ก็ขอสวัสดีครับผม